อย่ามาจับหนูนะ no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ no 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 อย่ามาจับนะ นี่แล้วนี่แล้วไม่เอาแล้ว ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็พาหัดถึงว่ามันแจ๊ะแม่ขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทรถขาน้ำสาดเอ๋อย่ามาใกล้ไปไหนก็ได้เปียตึงแช่เจ็บหัวแต่ อย่ามาจับหนูนะ no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ no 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 no.
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ย เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวเธอเด้งน่าดูเจอทีไรชอบหยุดดูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่กางเกงลายช้างบ้านพี่ยังอ้างว้างถ้าน้องยังว่างมาเต้นให้พี่ดูบ้างโอ้ย ใจมันวาวิว โอ้ยใจไม่ดีเอวเธอมันดีจริงๆเด้งยิ่งกว่าสปริงเธอเด้งแรงจริงๆโอ้ยใจมันไม่อยู่นิ่ง ดูอะไรอ่ะ เต็มเลยอ่ะ แล้วมันอะไรอ่ะ ดูไหม เอามาดู